พี่น้องมื้อนี้สาวอุ้มสิมีแนวมาเว้าสู่ฟังค่ะ ว่าก้องวายุนั่นได้มาร่วมนะคะร้องเพลงกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้เข้ามาค่ายโตเกียวมิวสิกได้จั่งใด มื้อนี้สาวอุ้มจะเอาคลิปของบ่าวก้องที่เว้าเปิดใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
หวดอันโทรมา
เออโทรมา
อ่า
ผมกำลังไปอุบลเนาะ
อืม
พร้อมแล้วบ่ว่าสั่นเลยล่ะ ตายแล้วมาฮอดมือกูละตัวนี่ก็เลยว่า
สิ่งมาสิ่งมาเลย
กูต้องเฮ็ดให้มันได้เด้อว่า ก็เลยโทรบอกแม่ว่า แม่ สิได้ไปอยู่กับบอสแล้วเด้อบอสเพิ่นเอิ้นใช้งานแล้ว สิได้ บอกทางร้านทางหยังเพิ่นมื้ออื่นมาก็บอกทางร้านเลย ว่า สิได้ ลาออกจากงาน
แม่แล้วมาขายอย่างแม่แล้วมาขายอย่าง แม่มานี่แม่
เออ
บอกแล้วครับมานี่
เดี๋ยวฉันช่วยซื้อเลยฉันช่วยซื้อ
เออ
มามามา
แม่ขายอะไร
ขายถามเทพพอได้ซื้อเป็นเพื่อนแม่ใส่เพราะกว่าเงินเดือนคน
แม่ถอดเกือบก่อนแม่เข้ามาแม่ถอดเกือบก่อน
เดี๋ยวก่อนออฟฟิศใหม่ค่ะแม่
<laughs>
ออฟฟิศใหม่นะคะเอาอยู่นี่เลยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เจ้า
เออเดี๋ยวโบช่วยซื้อ
จะให้ผู้ใหญ่ใจดี
รอก่อน
เจ้าก็มาถึงผมเนาะเออ
แม่เราไปหนึ่งแม่ยืนรับไปหนึ่งเลยบอ
รอแป๊บนึง
หนึ่งนาทีเลยบอแม่ยืนถ่ายหนึ่งนาทีเลยบอโอเค
จัดไป
เมื่อนี้ไม่เลยมาจากทางภาคใต้
มาได้ใส่ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีมาทางภาคใต้เห็นว่าเราเปิดออฟฟิศใหม่
อืม
ก็ขี่รถมาจากใต้เลยนะเธอ
ป๊าดว่ามาไกลเนี่ย
เออ ขี่รถมาจากใต้ แล้วแบบว่า
ไก่แค่
มาแบบ น้ำยังไม่ได้อาบอะไรประมาณนี้
แล้วเป็นผู้ใดมาได้ใส่
แม่พาไปเด้อ
ไม่
เราซื้อพี่โมมาจากใต้แบบอยากมา
บ่
support โตเกียวมิวสิกคือเอ็นดูโตเกียว
อืม
หลังจากที่ฟังก้องวายุเปิดใจแล้วนะคะเนาะ ก้องวายุน่ะดีใจหลายค่ะ ที่ได้มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ใจดีใจดีเพิ่นให้โอกาสทุกคนค่ะ สำหรับคนที่พร้อม แล้วก็ร้องเพลงม่วนๆนะคะเนาะมาอยู่นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมดันนะคะบอสบิ๊กของเฮาใจใหญ่ใจสปอร์ตนะคะเนาะ จั่งใดแล้วสาวอุ้มก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุ้มด้วยค่ะ เพื่อที่จะนำคลิปดีๆมาเว้าสู่พี่น้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ